ไปต่อกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสังกัดสปสทจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า คนค่ะ นายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับข้าราชการสังกัดสปสทจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า คนเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติและเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยมีนายธนูขวัญเดชรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมในพิธีณหอประชุมครุสภาค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจึงได้จัดให้มีพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีข้าราชการที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเก้า ราย